สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ คลิปนี้พามาดูอาจารย์ออดกับทอทง ล้างเจ้ามาร์คทูกับมาร์คทีครับ สองคันเลย เอาคลิปนี้ก็รีวิวขายไปด้วยเลยนะครับ ทั้งสองคันนี่แหละ ถูกใจคันไหนเลือกเอาเลยครับมาร์คทีอันนี้120มาร์คทีครับ ใช้งานก็ไฟฟ้าครบครับกำลังล้างอยู่ ส่วนตัวนี้ Mark II ครับ ตัวนี้ SK 100 Mark II ครับ เอกสารอินวอยทั้งสองคัน ขายทั้งสองคันเลยครับ คันนี้ราคาอยู่ที่เจ้า Mark II นี่ราคาอยู่ที่580,000ครับ ต่อรองได้ครับคุยกันได้ ระบบพร้อมใช้งาน ปั๊มแห้ง นี่ให้ดูปั๊มครับ ระบบดีครับคันนี้ พร้อมใช้งานทั้งสองคันเลย ช่วงล่างอ๋ออันนี้เฟรมครับ เฟรมสวย โซ่ sprocket เต็ม นี่ sprocket เต็มครับ โซ่เต็มครับ ส่วนเจ้า Mark II 100คันนี้ เอวนี่ทำมาใหม่ครับ เปี้ยเลย นี่ทำมาใหม่ แน่นเปี้ยเลยนะครับ เอวไม่มีหลวมเลยแหละ ภายในครับแห้ง เดี๋ยวให้ดูภายใน ไม่มีน้ำมันครับ นี่ดูเอา ไม่มีแม้แต่น้ำมันเปื้อน เห็นไหมแห้งไม่แห้งก็ดูเอาครับ ใช้ดี Mark II นี่ทนครับ เพราะว่ามันใช้ทนดีนะ ขุดดินนี่ น้ำมันประหยัดพอเพราะว่าแข็งกว่า Mark III คันนี้ วันนี้แข็งกว่า Mark III ครับ ใครที่หารถแมคโครอยู่ครับ ก็ลองมาดูได้ อยู่ที่บ้านกรวดครับ สีเดิมมาจากญี่ปุ่นครับนี่ เดิมๆมาเลยแอร์เย็น แต่ว่าเพลงไม่มีครับคันนี้ เสียงนี่เหมือนรถเกี่ยวเลยครับกัมมนาซิ่งครับบึ้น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 สลักปุงกีไม่มีรวมอาจารย์ออดเปลี่ยนให้หมดแล้วสลักปุงกีไม่มีแกว่งอ่ะเอาเปลี่ยนบูทเปลี่ยนสลักเปลี่ยนหมดเลยนี่ไม่มีแกว่งครับรับรองครับ มาลองรถได้เลย ส่วนเจ้ามาร์คทีนี่ก็70ต่อรองได้ครับอ่ะ เอกสารอินวอยครับ รถอยู่ ทีมงานนี้มีแต่เอกสารอินวอยทั้งนั้นครับ นี่ หัวเก๋งสวย วันนี้ให้ล้างรถกันครับวันนี้ ช่วงล่าง sprocket เต็มครับ เฟรมสวยคันนี้ พอๆกันแหละ คันนี้ตักฟัดเหวี่ยงกับ140ได้ครับ ไม่อายไม่อาย140อ่ะคันเนี้ย ไฟข้างหลังนี่ไฟสวิงนี่ติดสองข้างฟิบฟับฟิบฟับ วิบวับวิบวับนะครับ ติดหมดเลย ดูครับ
เดินแรง
คันนี้ตัวเดินแรงเนาะ ดีทั้งสองข้างตัวเดินคันนี้ ถ่ายน้ำมันออกมานี่ ไม่มีเศษเหล็กครับ รับประกันได้เลย
ถ่ายทุกเดือนครับ
ถ่ายทุกเดือน คันนี้รับรองว่า ไปใช้งานนี่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ กล้าบอกได้เลยครับ บางคนอาจจะเคยเห็นการทำงานของคันนี้อยู่ มาดูภายในกันหน่อย คันนี้แอร์เย็นเพลงเพราะ โอ้เปิดไม่ได้ครับ ต้องเปิดข้างใน ต้องเปิดจากด้านใน นี่ดูภายในคันนี้ เดิมครับครบครบ ครบนี่แถมวอให้ด้วยนี่วอนี่แถมไหม อันนี้วอหอนกระจายข่าว แถมให้ นู่นแอร์เย็นเพลงเพราะ เครื่องเสียงนี่กระเตอร์เฮบตึบตึบตึบ เนี่ยการวางตู้แอร์แนะนำให้วางแบบเขานี่ วางข้างบนแบบนี้มันทน มันไม่ค่อยมีฝุ่นถ้าเราวางข้างล่างเนี่ย ฝุ่นมันจะเยอะครับ ถ้าวางข้างบนเนี่ย ทนมากนี่ แนะนำเลยครับ ใครที่จะทำแอร์ให้วางข้างบนแบบนี้นะ ดูภายในครับคันนี้ ครบหมดทุกอย่าง
แถมของโบราณให้ด้วย
ที่ขายนี่ไม่ใช่อะไรครับ เพราะว่าหาทุนไปต่อหางเทรลเลอร์ครับ หาทุนไปต่อหางเทรลเลอร์เจ้าซุปเปอร์เกรดครับ เดี๋ยวจะซื้อ รุ่น control ชกมวยให้อาจารย์ออดขับ บริหาร กล้ามเนื้อ คันนี้บุ้งกีรวมไหม นิดหน่อยป่ะ
อันนี้ ไม่รวมนะ
ไม่รวมเนาะไม่แกว่งเนาะ
ไม่แกว่ง
บุ้งกีสวยคันนี้ครับ บุ้งกีใหญ่ ใช้ได้
พอดีสมส่วนคันนี้
ซีลกระบอกไม่มีรั่ว
ไม่มีรั่ว
เปลี่ยนใหม่หมด ไม่รั่วทั้งสองคันแหละอ่ะคันนี้ก็เปลี่ยนนี่ก็เปลี่ยน ก็เปลี่ยน ใช้ของศูนย์ด้วยนะ เอ้ว่าแต่ว่าทำไมฝั่งนี้มันเหมือนซึมออด เนี่ย อันนี้มาจากไหนนี่
ครับอันนี้เปล่า
ฮะ
คราบโซล่าเปล่า
ไม่ใช่ว่ะ
คราบน้ำยาหรือเปล่า
น้ำยาอะไร ฮะ ฝั่งนี้เพิ่งเปลี่ยนนั่นนี่
เป็นยังไม่ได้ทำงานเลย
ก็นั่นแหละ เนี่ยคราบอะไรวะ
แค่พี่เอาไปขุดลูกรังวันนั้นเลยเที่ยว
หรือไม่ได้เปลี่ยนโอลิงตัวนี้ได้เปลี่ยนไหม ซีลตัวเนี้ย
โอลิง
ลูกยางเนี่ย
ไม่ได้เปลี่ยน
ฮะ
ไม่ได้เปลี่ยน
เย้มันมีมาทุกตัวเด
โอลิงนะมันมีอยู่เปลี่ยนหมดเลย
เปลี่ยนหมดเลยเนาะ เจอไม่ทง ทูไปก่อนเลยไป ทูให้เต็มรถก่อนปล่อยไว้งั้นแหละก่อน นี่ สโลมให้เต็มรถก่อน ตรงกระจกนั้นด้วยนะ โอ้ ทำไมมันดำแท้ทง
ก็ล้างนี่ก่อนแล้วนะ ทำไมล้างนานมันเกิดคราบบ่
ฮะ
มันจะล้างออกเลยถ้าไว้นาน
อ๋อ
มันก็เกิดคราบ
ออกมันเดิมแหละไม่เป็นหรอก น้ำยานี้กับไอ้บาริกิไหนดี
ตัวนี้แหละ
นี่ดีกว่าวะ
บาริกิมันจะเป็นคราบ
สนใจก็โทรมาสอบถามได้ครับเบอร์โทร 0883673447 มาดูมาลองรถได้ครับ มาดูมาลองรถได้ อยู่ที่บ้านกรวดสายโทรหนึ่ง เนี่ยให้มาลองดูสองคันเลยนี่ มาลองครับมีที่ให้ลองครับมี ที่สต็อกโลดังอยู่ข้างหน้าตรงนี้ให้ลอง ใครที่มองหารถอยู่ก็มาดูได้ครับ ถูกใจคันไหนจัดไปเลยครับ พยายามเดี๋ยวจะเร่งทำเทรลเลอร์ จะมีบริการส่งด้วยนะครับทีนี้ มีบริการไปส่งด้วย เจ้าซุปเปอร์เกรด ถ้าใครมาซื้อนี่ต้องรอให้เทรลเลอร์เสร็จก่อนเด้อจะบอกให้ ให้เทรลเลอร์เสร็จก่อน ถึงจะได้เอารถไปส่งครับ
เอาเงินไปต่อทะเลก่อนไหม
มามัดจำไว้ก่อนก็ได้ มัดจำไว้เดี๋ยวผมจะเอาเงินไปต่อเทรลเลอร์ก่อนต่อหางก่อน
ทีเดียวเสร็จ
นั่นแหละ ตอนนี้เงินไปติดอยู่กับรถหมดแล้ว นี่ว่าจะเช็ครถเกี่ยวก็ยังไม่กล้าเช็คเลยนี่ โอ้ยแรงเหลือเกินครับไม่รู้จะมีข้าวให้เกี่ยวหรือเปล่า <laughs> ให้ช่างมาดูรถเกี่ยวยังดีครับแต่ยังไม่กล้าเช็คเลยณตอนนี้ก็ยังไม่มีน้ำเลย ในทุ่งนาน่ะปกติน้ำมันท่วมเลยไม่ใช่หรอ ป่านนี้น้ำน่าจะท่วมแล้วนะ
กรกฎาคมเลย
โอ้ ผมว่าไม่มีข้าวให้เกี่ยวแล้วปีนี้นี่ สงสัยจะลำบากครับทุกท่านผู้ชมครับ ข้าวไม่ได้ ทำไงคนจะมีเงินถมที่ล่ะที่นี่ ลำบากกันไม่หมดเลยที่นี่ พี่เดชใช้รถเกี่ยวยัง ฮะ
ตังค์ไม่มี
นั่น ไม่ไรตังค์ไม่มี
ตังค์หมด
ตังค์หมด ซื้อแต่ที่เนาะมีเงินหาซื้อแต่ที่
ตังค์หมดเกลี้ยงครับ
นี่ มีข้าวให้เกี่ยวไหมทางโน้นน่ะ
มีครับ
มีบ่
มีตัดใบแล้วด้วย
เอา มันไม่แรงบ่
ตัดใบใส่ปุ๋ยแล้วครับมีครับ
มีน้ำไหม เอ้า ทำไมอยู่นี่ไม่มีน้ำอ่ะ
ผมไม่ไปเกี่ยวที่ไหนผมเกี่ยวแต่บ้านผมนี่แหละครับ เอาแต่ที่บ้านก็พอแล้ว
เอาแต่ที่บ้านก็พอป่ะ
900 ไร่
เอา
FC ท่านใดที่ตังเยอะก็เอามาให้ยืมเลยเด้อ
เอามาให้ยืมป่ะ โอ้ช่วงนี้จะอดล้างอย่างเดียวครับ สะอาดฟิบ
มาจากสายยาง
อะไร
พวกขี่ไข่น้ำ
มันมีตัวกรองดิ
มาได้ที่เขา
เนี่ย สะอาดเลยครับ น้ำยานี่ดีมาก
ขายครับขายขายครับ
ขายหมดเลย
เงินหมดแล้วครับ
ขายหมด
ขายขาย <laughs>
มาดูรถได้ครับ
ใครอยากซื้อคันไหนมาเลือกดูเลือกหาได้ครับพี่น้อง
มาชมได้
ไม่ดูไม่ซื้อไม่ว่าครับขอให้มาดูไว้ก่อนครับทำไมสลักตัวนี้มันยาวจัง
ขอให้มาดูไว้ก่อน มันตีไม่สุดนะ
มันไม่ทะลุไง ทำงานได้ใช้คล่องครับพี่น้อง
นี่แจ๋ว เอางี้ไปเดี๋ยวขายเหมา2 คันนี่เลยอ่ะ
ขายเหมาเลยบอก สองคันเท่าไหร่ล้านเอ็ด
เดี๋ยว2 คันเดี๋ยวคิดราคาก่อน
เอา ที่เราไปดูยังสองคันล้านเอ็ดเลยเนาะ
โอ้ล้านเอ็ดไม่ได้
<laughs> เอา
ล้านเอ็ดไม่ได้เลยนี่
คันนี้เอาคันนี้ก่อน ที่ราคาคร่าวๆเป็นคันไปก่อนเอา
เดี๋ยว
คันนี้เอาสัก55เอา
6 6
ว่าไงคือเหมา
12
ขาย12บ่ สองคัน1,200,000โอเค ต่อรองบ่
ไม่ต่อ
ไม่ต่อขาดตัวไปเลย
ขายขาดตัวเลย
1,200,000ครับขาดตัวครับพี่น้องครับสองคันนี้ครับ
เอา2 คัน
พร้อมส่ง1,500,000
พร้อมส่งครับผม
2 คัน1,200,000พร้อมส่ง1,500,000เอา
สำหรับผมส่งฟรีนะครับแต่สำหรับอาจารย์ออสนี่คิดค่าเที่ยวเขาเอาครับ
อู้ 1,500,000 นี่ โปรโมชั่นเลยครับ1,200,000นี่
เรื่องค่าส่งเอานะครับอาจารย์
เอา1,200,000ครับจัดไปครับโปรโมชั่นนะ
ผมส่งฟรีครับผมส่งฟรี
เอกสารอินวอยทั้งสองเอา สนใจโทรมาเลยครับนี่
ครับผม
2 คันครับ สนใจโทรมาเลย
ทักมาครับ
1,200,000ครับ1,200,000นี่ไม่ให้ต่อรองนะราคานี้เลย มาถึงมาลองรถถูกใจก็ยกกลับเลย
ต้องรอเธอเลยก่อนไม่ใช่นี่
เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำครับ เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำฟรี
เลี้ยงข้าว ฟรีครับ
<laughs>
1 มื้อ พูดอย่างนี้เดี๋ยว 20 ก็เอาไปกระจายแล้ว ปึ๊บ โทรสอบถามได้ครับโทรสอบถามได้ที่เบอร์โทร 0883673447 ครับ อันนี้พูดเรื่องจริงครับนี้ ขายจริงครับ
ขายจริงครับขายจริง
2 คันครับ1,200,000มาเลยครับ ราคานี้หาไม่มีอีกแล้วท่านผู้ชม
ใครที่ทำงานเหมางานก่อสร้างอยู่ต้องการใช้รถแมคโครก็นี่ครับตอนนี้เลย
ราคานี้หาไม่ได้เลยครับ เอา สนใจก็มาดูรถได้ครับที่บ้านกรวดครับสายโทร1ครับ มีน้ำเย็นให้กินครับมานี่
ขายครับขายแมคโครครับ
น้ำมีฟองก็มีให้กิน
แต่รถดำไม่ขายครับ
<laughs>
<laughs>
นี่ แถมคนนี้ไป1 คนครับนี่
ไปครับ
ทอทง
แถมคนด้วยครับ
เอาแถมไปเลยแหละเนาะลูกขายไปไหนแถมไปเลย
แถม โอ้โหว่าไปใช้เราก็ไปน้ำเข้าเจ้ารถตัวเนาะ
<laughs>
เข้าเจ้าพาไปใช้ก็ไปด้วยแต่ว่าแถมเนาะ
แถมทอทงไปด้วยยังไม่มีลูกมีเมียเนาะไปได้หมด
ถ้าแถมไปสุรินทร์นี่ไปเร็วครับนี่แถวตาตูมยิ่งไปเร็วด้วยครับนี่แถวนี้
ไปทางรัตนะทางนู้นนะ
ไปเร็วด้วย
ได้ไปหาผู้สาวเยออนบ่
มาแต่ลอยมาแต่อุบลไปปุ๊
ไปเที่ยวอุบลดิ
หนูอยู่โลตัสอุบลเพิ่นว่า ยังฮอดพุ้นเนาะบาด
เอาครับ 1,200,000 1,200,000 ห้ามต่อ ราคานี้ห้ามต่อ ขาดตัว ขาดตัวครับ ฝากแชร์ ฝากแชร์ไปด้วยครับ ราคานี้เลย มาดูรถได้ครับ นี่อยู่นี่
ญาติพี่น้องท่านใดที่ดูอยู่ที่ต้องการแมคโครไปใช้งานนะครับ
ครับ นี่ เอาแพ็คคู่ไปเลย
เอาแล้วเกิดว่าเขาไม่อยากได้แพ็คคู่
สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน สวัสดีครับ